แต่มันก็สายไปแล้ว สายเกินจะกลับใจ เธอไม่เหลือเยื่อใยให้ฉันอีกแล้ว เมื่อตอนเธอรักทำไมไม่คิด จะคอยดูแลรักษา ปล่อยเธอทิ้งทิ้งขว้างปา ตอนนี้แล้วยังจะมาเรียกร้องอะไร
อืม
โอ้ ไม่เคยได้ยินเพลงนี้ผมไม่เคยได้ยินต้องถามเลยว่านี่มันเพลงอะไรทำไมผมไม่เคยได้ยินที่
เพลงอะไรครับ
ซิงเกิลใหม่
เพลงเพราะได้ขนาดนี้
เป็นซิงเกิลใหม่ของ PoP PANANA นะครับ And the Road Home
ครับก็เป็นผลงานชิ้นล่าสุด
ครับ ชิ้นที่สองชิ้นที่สอง
ซึ่งยังไม่เสร็จดี
หาประมาณกลางเดือนหน้าก็จะปล่อยลง YouTube ฮะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็เริ่มหาข่าวแล้วลงข่าว
ทีนี้ เมื่อตอนต้นปี
ฮะ
ที่มีปล่อยเพลง
มีซิงเกิลแรกฮะแนะนำวงแนะนำตัวชื่อวงชื่อ
ชื่อวงว่า
PoP PANANA and the Road Home Band ชื่อเพลงว่าเมื่อฟ้าเปลี่ยนสี
ทำไมต้องเป็นโรสโฮมครับ
The Road Home เนี่ยเป็นเหมือนวงเล่นสนับสนุนนะฮะเป็นเพื่อนๆที่เล่นเพลง The Beatles ด้วยกัน
อ๋อเขามีชื่อโรสโฮมนี่เป็นชื่อวงเขาอยู่เดิมอยู่แล้วอ๋อเขาก็มาช่วย
เป็นชื่อวง แล้วก็ PoP PANANA and the Road Home ครับ
พี่ เพลงชื่อเมื่อฟ้าเปลี่ยนสี
เมื่อฟ้าเปลี่ยนสี
ทำไมถึงเป็นเพลงอย่างนั้นครับ
ดูได้ใน YouTube ฮะมี MV
ที่มาที่ไปมันคือยังไงครับพี่
ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เฝ้ารอคนรักกลับมา ด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็เขาเรียกว่ารออย่างรอด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็หายากที่จะแบบมีผู้ชายแบบนี้ เราก็เลยคิดว่าเมื่อวันฟ้าเปลี่ยนสีเนี่ยก็จะมีฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว
ครับ
ฟ้าจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆผู้ชายคนนี้ก็ยังจะรอคนรักกลับมา ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่เขาก็จะรอด้วยความซื่อสัตย์
อันนี้ผู้ชายคนนี้หมายถึงตัวพี่เองหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ฮะเป็นเรื่องราวที่เราได้ยินมาแล้วก็มาเขียนเป็นเพลง
อ๋อ
ครับก็ผู้ชายสมัยใหม่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนมากก็จะเป็นอย่าง
ครับ
ใช่พี่กบก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคือรอวันฟ้าเปลี่ยนสี
นี้ ครับ แต่เพลงเพราะมากฮะ
คือ รอฟันฟ้าเปลี่ยนสีเพื่อที่จะเปลี่ยนคนใหม่
นี่เพลง เป็นแนวไหนครับที่แต่งมาเพลงนี้
อะไรนะฮะ
ดนตรีเป็นแนวไหนฮะเป็นพวกป๊อปหรือเป็นอะไรฮะ
เป็น fingerstyle แล้วก็มีกลิ่นของ country folk ด้วยฮะ
อืมอืม
จริงๆแนวเราเรียกว่าแนว fingerstyle มากกว่า
อ๋อ
fingerstyle
คือสมัยก่อนเราเรียกกัน picking picking ฮะเดี๋ยวนี้คำว่า
ใช่ใช่
fingerstyle ก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็เลยกล้าใช้คำนี้
ฮะ ฮะ
อืม
ครับ
ก็เป็นออกแต่ว่าจะไม่เชิง คือเพลงนี้ก็มีเท่าที่ผมฟังไอ้เพลงเมื่อฟ้าเปลี่ยนสีเนี่ยนะฮะ
ฮะ
รู้สึกจะมีเครื่องดนตรีที่เป็นพวกแบนโจหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มีด้วย
ซึ่งฟังแล้วมันให้ความรู้สึกของความเป็น
เป็นดนตรี
คันทรีมากขึ้น
อืม
ก็พวกเราเล่นเพลงคันทรีมานานแล้วด้วยฮะแล้วก็คิดว่ายังไงคำว่าโฟล์กร็อกเนี่ยหรือว่า fingerstyle มันก็เกี่ยวกับในสายคันทรีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเครื่องดนตรีพวกนี้เข้ามาเดี๋ยวนี้มันไม่เชยละเพราะว่าทั่วโลกก็จะมี Taylor Swift ที่มีแบนโจด้วยแต่ว่าวิธีการเล่นอาจจะเปลี่ยนไป
ฮะ
sound อาจจะเปลี่ยนไปตามพศแค่นั้นเองนะ
ครับ อืม
ครับ
ตอนนี้ถ้าใครอยากสนใจอยากจะติดตามผลงานพี่ป๊อปตอนนี้เพลงเมื่อฟ้าเปลี่ยนสีก็ถูกแขวนไว้ใน
อ่า
YouTube แล้ว
ใช่ฮะเข้าไปดูได้เลย
search คำว่า
เมื่อฟ้าเปลี่ยนสีพรรณนาป๊อปพรรณนาก็ได้ก็จะเจอ
search คำว่าป๊อปพรรณนาเมื่อฟ้าเปลี่ยนสี
บอกฟ้าบอกฝน ช่วยให้ใจคนเหงา ตกลงมาเบาๆกลบความเหงา ในหัวใจ อีกไม่นานฟ้าเปลี่ยนสี มีแดดอุ่นๆตอนเช้า หนาวพัดมาเบาๆ ฉันคงเหงา ฉันคงเหงาน่าดู
ตอนนี้ยอดดูเยอะมากเลยฮะทะลุเลยฮะ
กี่ล้านแล้วครับ
3,000ฮะ
<laughs> โอ้เดี๋ยวหลังจากรายการเราออกไปเดี๋ยวจะขึ้นหลักล้าน
เพิ่งลงฮะเพิ่งลงไป ใช่ใช่ฮะสาธุ
ก็เป็นเพลงที่ดีนะผมฟังแล้วฟังแล้ว
ทีนี้
ครับ
ดูเหมือนกัน
แต่จริงๆเพลงใหม่เมื่อกี้นี้ที่พี่ป๊อปเล่นให้เราฟังนี่มันก็เป็นอีกเพลงที่เพราะมาก
ครับครับ
นะครับก็เป็นไปได้ไหมครับว่าเร็วๆนี้จะมี รวมกันแล้วออกเป็นสักอัลบั้มหนึ่ง
คือจริงๆว่าอัลบั้มนี้กะว่าจะเสร็จในช่วงปลายปีนี้คิดว่าประมาณสักเดือน2เดือนก็จะออกซิงเกิลหนึ่งแล้วก็รวมเป็นชุดในปลายปีฮะ
ครับ
วางขายแล้วก็ให้แฟนคลับเราซื้อไปสะสม
ก็ต้องติดตามกัน
ใช่
ใช่
ก็จะวางขายที่วิถีมิวสิกนี่แหละฮะเป็นหลักใหญ่
ทีนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะ รับอาสาไปช่วยขายด้วยครับพี่
โอ้ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์
ก็เดี๋ยวผมช่วยขายให้เพราะว่าผมว่าเพลงอย่างเพลงเมื่อกี้นี้เพราะมากเลยนะฟังแล้วรู้สึกมันมีความรู้สึกว่าชีวิตเรามันมีอะไรที่
ต้องฟังดนตรีเต็ม
คือต้องอธิบายก่อนว่าคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์อัลบั้มก็คือผู้ชายที่มองโลกในแง่ดีแม้ว่าตัวเองจะผิดหวังแม้ว่าตัวเองจะโดนเขาทิ้งเงี้ย
ใช่ ครับ
ใช่
แต่ว่าเราจะไม่ไปบอกว่าเขาทิ้งทำไมต้องทิ้งเราแต่เรากลับมาดูตัวเองว่าทำไมเขาถึงทิ้ง
อ่าฮะ ครับ
เราก็จะแต่งเพลงประมาณนี้ว่า วันที่เขาไปอ่ะมันต้องมีเหตุผลสิเราดีพอหรือเปล่าอะไร
โอ้โห
จะไปว่าเขาเหรออะไรเงี้ย
แมนแมนครับ
เป็นคอนเซปต์อัลบั้ม
แมนครับแมนมาก
แต่ว่าในความรู้สึกผมนะฮะเท่าที่ผมสัมผัสกับพี่ป๊อปมา
ฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่พี่ป๊อปจะเป็น character พี่ป๊อปเนี่ยจากบทเพลงที่ถ่ายทอดออกมาทั้งหมด
ครับ
จะออกไปในทางเป็นผู้ชายขี้เหงาอะ
ใช่ใช่ครับผมจะเป็น
จริงๆแล้วไม่รู้ว่าพี่ป๊อปเป็น
อารมณ์ประมาณนั้น
อย่างนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
ขี้เหงา
แล้วตอนนี้ขี้เหงา
เพราะว่า
ขี้เหงาต้องมีเพื่อนตลอด24ชั่วโมง
<laughs> เพลงก็เพลงเมื่อฟ้าเปลี่ยนสีนี่ก็เพลงเป็นเพลงของคนเหงา
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ๆนะฮะแล้วก็ เพลงพรรณนา ก็มีเพลงที่เกี่ยวกับความเหงา
ก็จะออกโทนนั้น ใช่ถ้าเป็นเหงาเนี่ยเขาจะยอมเขาจะปล่อยให้ผมร้อง
นะฮะ
ด้วยหน้าตาด้วยโทนเสียงก็จะเป็นประมาณนั้น
ใช่ฮะแล้ว ก็ พี่ป๊อป ทำอีกเพลงหนึ่งซึ่งเป็น อัลบั้มเรียก Pretty Guitar ของแกรมมี่เขาก็เลือกเพลงอยากให้รู้ว่าเหงาให้พี่ป๊อปทำอีก
อ๋อ
อื
ใช่ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่า
ม
character พี่ป๊อปก็เลยจะกลายเป็นรู้สึกว่า ออกไปทาง
จะเป็นคนเหงาไปเลย
เหงามากกว่าใช่
ถึงว่าแมวเต็มเลย
<laughs> ตอนนี้มี
ที่พิธีนี่แมวเต็มเลย
อ๋อ พี่ป๊อปนี่เลี้ยงแมวนะรักแมวเลี้ยงแมวเยอะตอนนี้มีแมวกี่ตัวแล้วพี่
แมว ครับผม มีแมวชื่อวันพระด้วย
มีสี่ตัวครับตอนนี้
เอาเหรอฮะ
วันพระนี่จะเป็นต้นตัวต้อนรับแขกแมวเซเลบของบ้านครับ
เขาน่ารักมาก
เดี๋ยวจะมาโชว์ครับ
นะเดี๋ยวเอามาโชว์
ผมอยากรู้อย่างนะครับ
โอเค
ทำไมใช้ชื่อพรรณนาฮะ
คือเป็นผมคิดว่าชื่อนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าจริงๆอยากจะเปลี่ยนหลายรอบแล้วมีแต่มีในใจคิดว่าไม่อยากคือทุกคนอยากให้เปลี่ยนอยากให้เป็นป๊อปคนใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าคนที่ตั้งชื่อให้คือพี่ตุลพลเทพสุวรรณบุตร
อืม
ครับ
ผมคิดว่าเป็นอาจารย์เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะผมก็เลยคิดว่าชื่อเนี้ยน่าจะติดตัวเราไปตลอดชีวิต
ครับ อืม
กับวงการดนตรี
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพี่อ๋อยเพราะว่าเดี๋ยวเทปต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องของ ความเป็นมาของวงพรรณนา
อ่าฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยในตอนต่อไปตอนนี้ <coughs> มีอีกอันหนึ่งที่ผมสนใจก็คือว่า
ครับ
เพลงใหม่พี่ป๊อปเนี่ยมีเรื่องของเบนโจเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อกี้ที่เราคุย เป็นไปได้ไหมครับวันนี้อยากให้พี่ป๊อปลอง sample เบนโจโซโล่เบนโจเดี่ยวๆให้เราฟังสักนิดหนึ่ง
อ๋อได้ ได้ฮะแต่ว่าเพลงแบนโจเนี่ยมันจะอยู่ในเพลงแรกเพลงที่สองเนี่ยจะเป็นพวกเชลโลกับไวโอลินแล้วก็เมาส์มากกว่า
ครับ เดี๋ยวเราให้ตามไปฟังใน YouTube สำหรับเพลงเมื่อฟ้าเปลี่ยนสี
ใช่จะมีเสียงแบนโจ
นะฮะ แล้วก็ตอนนี้อยากให้ผมอยากให้ลองฟังว่าคือบางคนที่แฟนๆติดตามรายการเราเนี่ยนะหลายคนเนี่ยพยายามจะใช้ทักษะในการฟังเข้ามาช่วยในการฟังเพลง
ลงเลยลงเลย
อืมครับครับ
กับเครื่องดนตรีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้พี่ป๊อปช่วยสาธิตหน่อยว่าจริงๆแล้วเบนโจเสียงจริงๆแล้วมันจะออกไปลักษณะแบบไหนหนักหนักไหมครับ
ครับ เดี๋ยวผม อ่า
พี่ป๊อปบอกผมว่าเบนโจจริงๆต้องเสียงหนักต้องตัวหนักไม่เสียงหนักต้องตัวหนัก
ต้องหนักแน่นนะหนักแน่นหนักแน่น หนักอันนี้ก็หนักประมาณนึงนะ
ครับผม ก็ขายนะครับขายครับ
อันนี้ก็ขายนะฮะไม่แพงมาเก็บไว้สะสมได้นะครับเป็นโจ30กว่าปีแล้วนะครับอาจจะมีเสียงเพี้ยนหน่อย
เบนโจเดี๋ยวนะฮะเราพูดถึงเบนโจนิดนึงเบนโจที่พี่ป๊อปเล่นตอนนี้ก็คือที่ผมเห็นมี5สาย
ฮะ ครับมีห้าสาย
ครับมี 5 สายแล้วก็
standard ก็จะมีห้าสาย
อันนี้ก็จะเป็นตัว body ก็จะเป็นกลมๆ
ใช่
ตรงนี้เป็นหนังนะฮะพี่ป๊อป
นี่มันตีครับ
แล้ว
แล้วแต่ว่าตั้ง
หนัง
มันเหมือนคล้ายๆหนังกองเลยนะฮะ
อ่าฮะ
คล้ายๆกันนะ
ตัวตีได้เหมือนกันจริงด้วยฮะแล้วก็
ก็ตีได้
เสียงออกสแนร์
ใช่เสียงทางสแนแต่ว่าต้องได้รับการตั้งมา
ข้างในมีปิกอัพด้วยฮะพี่
อันนี้น่าจะเจ้าของเดิมน่าจะติดตั้งไว้นะครับ
อ๋อนี่คือมาทำเสริมที่หลัง
ใช่ฮะ
โอเค
สำหรับ
พูดถึงเบนโจเราก็จะนึกถึงเพลงพวกคันทรีเพลงพวก
ใช่ใช่
อเมริกาโบราณนะฮะ
ครับ
ก็จะใช้คันทรีเยอะคาวบอยอะไรพวกนี้นะฮะ
รับทราบมาว่ารายการนี้ส่วนใหญ่คนฟังเพลงจะหูเทพมากเพราะว่านี่แค่อาจารย์สี่ท่านนี่ก็เป็นนักฟังระดับเทพนะครับ
จริงนะ
เครื่องเสียงและทุกอย่างนี่ระดับเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยแบนโจจะมีอาการเพี้ยนอยู่ก็ทำใจหน่อย
โอเค
เพราะเก่าแล้วนะ30กว่าปีแล้ว
ครับ
ที่ผมจะลองเล่น
ให้อภัยเลยครับพอบอกว่าผมหูเทพปุ๊บเนี่ยให้อภัยเลยครับ
ง่าย
ครับ
อ่ะลองฟังเบนโจกันนะครับ
ๆลองเล่น sound แบนโจที่มันควรจะเป็นแบบง่ายๆนะครับ
ครับ โอ้โห
ประมาณนี้นะครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยม
แต่ว่าบอกก่อนว่าผมไม่ใช่มือแบนโจนะเพียงแต่ว่าผมแค่สามารถเล่นมันได้บ้าง ตามความเหมาะสมของเพลง
ทีนี้ ผมเท่าที่ฟังเนี่ยผมก็ พี่ป๊อปลองให้ข้อสังเกตนิดนึงได้ไหมฮะระหว่างเสียงของเบนโจกับเสียงของ ไอสิ่งที่เราเรียกว่า resonator กีตาร์
โอ้โห มันต่างก็ต้องต่างกันนะฮะ คือแบนโจเนี่ย
ผมว่ามันก็ใกล้เคียง
มันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่จริงๆแล้วถ้าอยากฟังเสียงดีจริงๆต้องฟังแบนโจที่ได้มาตรฐานที่มันไม่เพี้ยนเลยนะครับ
อืมครับ
จริงๆราคาแบนโจที่ไม่เพี้ยนเลยนะมันต้องประมาณสัก50,000ขึ้นไป
ครับ
ก็ถ้าหลัก30,000กว่าบาทเนี่ยมันมีอาการเพี้ยนอยู่
ซื้อ ซื้อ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 
เนี่ย อาจารย์ต้องซื้อมาให้ผมลองเล่น
เดี๋ยวต้องผมหัดผมไปหัดก่อนครับ ผมยังสงสัยอยู่เมื่อกี้ยังคุยกับพี่ป๊อปอยู่นะเรื่องของการตั้งสายเบนโจไม่รู้ยัง
ไม่ยากนะไม่ยากเลย
เรียน
ไม่รู้ตั้งสายยังไง
แต่ผมเล่นแบบกีตาร์นะฮะจริงๆแบนโจจะต้องมี pick เหล็กฮะมันเป็น pick นิ้วที่เป็นเหล็กแล้วเสียงมันก็จะคือเสียงแบนโจของแท้
อ๋อครับ
ครับ
สนองกองอันนี้มันเราใช้แบบดัดแปลง
อือฮึ
คือเรามาคิดว่าเอ๊ะเราจะเล่นยังไงกับมันก็หาวิธีเล่นแค่นั้นเอง
มันโจนี่
คือเมื่อกี้เท่าที่ผมฟังรู้สึกว่าเสียงของเบนโจมันจะป้องป้อง sound มันจะป้องป้อง
อ่าปองปอง มันด้วยเนื้อเราด้วยจริงๆมันจะเสียงแหลมกว่านี้
มากกว่า ในขณะที่เสียงของ resonator กีตาร์มันอาจจะมีเสียงของความก้องของตัว body ของ กีตาร์เหล็ก
อืม
มากกว่าแล้วก็ความดัง
ครับ
นะซึ่งเพราะว่า resonator กีตาร์มันทำเหมือนกับเป็นกรวยลำโพงเหล็กอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นมันอาจจะให้เสียงที่ดังกว่ากังวานกว่าก้องกว่าอันนี้อาจจะออกป้อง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 มากกว่า
อืม
นะฮะ ก็เป็น
แต่ก็ไพเราะนะผมว่าก็โอเคนะ
ไพเราะมาก
ออกไปสไตล์บลูกราสไง
มัน
ใช่ใช่บลูกราส
ครับ
มันขลังดีผมว่าฟังแล้ว
มันควรจะเล่นแบบนั้น
ใช่
แบนโจทำมาเพื่อเล่นสิ่งนั้น
โอเค
ครับ
แต่ทีนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วมันก็เอามา
ใช่ทำมาบลูกราสโดยตรงอืม
mix รวมกันได้
อืม
ครับ
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อปมากที่
อยู่ที่วิธีการ ครับ ครับ
อุตส่าห์สละเวลามาสาธิต เบนโจให้กับพวกเราฟัง
อ่าครับผมแล้วก็ยังแนะนำอัลบั้ม
แล้วก็ อย่าลืมนะครับ
สองอัลบั้มด้วย
พวกเราต้องตามไปฟัง
ครับผม
ใน YouTube ชื่อเพลงว่า
ใน YouTube นะครับ
เมื่อฟ้าเปลี่ยนสีป๊อปพรรณนา
เมื่อฟ้าเปลี่ยนสีนะฮะ
ป๊อปพรรณนา
โอเคใน YouTube
ครับแล้วก็ตามซิงเกิลใหม่ด้วยนะเร็วๆนี้
ครับผม
ซิงเกิลใหม่ก็อีกเดือนหน้าออก
ถ้าประมาณเดือนหน้าครับผม
โอเคนะครับเราก็จะ
ชื่อจะโทษใคร
เอามีชื่อเพลงแล้วด้วย
ชื่อเพลงจะโทษใคร
จะโทษใคร
ก็ต้องโทษพี่กบครับ
นะครับ โทษก็โทษตัวเองเลยครับโทษตัวเองเลยครับ นะครับ
โอเคครับแล้วก็
ขอบคุณพี่ป๊อปมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกฟ้าบอกฝน ช่วยเห็นใจคนเหงา ตกลงมาเบาๆกลบความเหงา ในหัวใจ อีกไม่นานฟ้าเปลี่ยนสีมีแดดอุ่นๆตอนเช้า หนาวพัดมาเบาๆฉันคงเหงา ฉันคงเหงาน่าดู